วันนี้ผมอยู่ที่กันทรารมย์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ จะพามาดูสถานีรถไฟกันทรารมย์นะครับ เราเลี้ยวซ้ายมาจากสองสองหกนะครับ เส้นนี้นะครับ นี่บรรยากาศรถไฟ อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อันนี้ก็ผ่านสถานีศรีสะเกษแล้วก็ มาจอดตรงนี้นะครับ บรรยากาศ สถานีรถไฟกันทรารมย์ไปชมกัน ด้านหลังนะครับมี แม่ค้าร้านค้าต่างๆนะครับ เรียงกันอยู่ ตรง สถานีรถไฟนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนู้นมาจาก ถนนใหญ่นะครับ ถนนสองสองหกนะครับ มีที่จอดรถนะครับ สะดวกสบายนะครับ แล้วก็มี น่าจะเป็นจักรยานยนต์ผู้โดยสารเนาะมาจอดใช้บริการกันนะครับ ตรงนี้นะครับ สถานีรถไฟกันทรารมย์นะครับ หลายคนก็คงจะเคยใช้บริการนะครับในการเดินทาง ไปกรุงเทพนะครับ หรือว่า ในเส้นทาง รถไฟอีสานใต้นะครับ เป็นสถานีใหญ่นะครับ ฝั่งนี้คือไป กรุงเทพนะครับ ก็จะผ่านสถานีศรีสะเกษนะครับ สถานีต่อไป ฝั่งนี้ก็มาจากอุบลราชธานีนะครับ เรียกว่าต้นทาง ของอีสานใต้นะครับ บรรยากาศ ของสถานีรถไฟกันทรารมย์ครั้งแรกที่ผมได้มาลงมาถ่ายคลิปนะครับ ที่กันทรารมย์แต่เคยผ่านนะครับ ผ่านมาน่าจะโอ้หลายปีนะครับ ผ่านไปอุบลนะครับ เคยนั่งในสมัยแต่ก่อนกับพ่อนะครับ นี่คือบรรยากาศ การเดินทางของใครหลายคนนะครับ ที่สถานีรถไฟ อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตารางเดินรถประจำวันนะครับ
พี่เขาจะมาถามว่าจะจะไปไหน
กำลังจำหน่ายตั๋วนะครับ นี่คือช่องจำหน่ายตั๋ว เดี๋ยวไปดูตารางรถไฟกันนะครับ กรุงเทพอภิวัตมาบ่ายสาม สิบเอ็ดนาทีนะครับ เราต้องรออีกชั่วโมงนะครับ แล้วก็ลำชีก็มาบ่ายสาม สี่สิบห้านาทีนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ โอ้อีกชั่วโมงกว่าๆนะครับ ที่เรามาถึงน่าจะไม่เจอรถไฟ <laughs> แต่ก็ได้บรรยากาศของอำเภอกัน สถานีรถไฟที่กันทรารมย์นะครับ วันนี้นะครับก็มาถึงกันทรารมย์นะครับ ก็อยาก ถ่ายบรรยากาศของสถานีรถไฟ ที่อำเภอกันทรารมย์มาฝากผมมาถึงประมาณบ่ายสองโมงนะครับ ดูบรรยากาศทางนี้คือไปอุบลนะครับอุบลราชธานี นะครับ ฝั่งนี้มาจากศรีสะเกษนะครับ นี่คือบรรยากาศของ สถานีรถไฟกันทรารมย์นะครับ ช่วงยามบ่ายนะครับ ก็เป็นสถานีใหญ่อีกที่หนึ่งนะครับ บรรยากาศ ด้านหน้าสถานีนะครับ ของสถานีรถไฟกันทรารมย์นะครับ รถไฟน่าจะมาอีกประมาณอีกชั่วโมงกว่าๆเราคงจะไม่ได้ รอนะครับวันนี้ก็เอาบรรยากาศหลายคนที่เคยใช้บริการ ที่สถานีแห่งนี้ได้หายคิดถึงกันกับบรรยากาศของสถานีรถไฟกันทรารมย์ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บรรยากาศรถไฟ เราได้เห็นนะครับ ด่วนพิเศษ อุบลราชธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับสำหรับวันนี้ก็ยังได้เห็นรถไฟนะครับวันนี้